อุ้ยมาเจอร้านรองเท้าเต็มเลยนะคะโอ้ยมองไม่เห็นกระจก <laughs> เนี่ยรองเท้า
For the shoes for men.
for man
430 euro for the shoes.
<laughs>
I never seen that.
อุ้ยแต่สวยอ่ะ เท่าไหร่อ่ะสีดำนั่นสวยอ่ะ สีดำนั่นสวยอ่ะ สวย แค่บอกว่า มีแต่ร้านช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งอันนี้ มีแต่ร้านช้อปปิ้งอันนั้นสวยสวย ช้อปปิ้งช้อปปิ้งบูตงบูตงโอ้ยมีแดดแล้วแดดมาแล้วนี่น้ำตกนะมีน้ำตกด้วย อันนู้น น่าจะ สวยเด้ สวยเด้ มีแต่ร้านช้อปปิ้ง รองเท้า ถ่ายเห็นคน ไปแล้วไปเดินดูรองเท้ารองเท้าเด็ก นี่รองเท้าเด็ก ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ มาเดินดูรองเท้า รองเท้ารองเท้า99สวยนะน่ะ100 100ขึ้นมีแต่100ขึ้น อันนี้เซลล์ เซลล์เซลล์ ดูแต่ของผู้ชายนะที่เราจะดูมั่ง ว่า
Only go the pure road, huh?
<laughs>
100 euro.
อ่ะมันก็ธรรมดาเนาะแบรนด์ตึกอันนี้ สวย
I make you like hotel.
อืม
It's normal, huh? If you go on the other street,
อ่าฮะ
like sometimes.
ตึกที่สวย เดินนะครับ ฝรั่งเศส วาลองเซียน วาลองเซียน เนี่ยพอคนเดินเขาก็รถก็หยุดให้เราไป เราก็เดิน <laughs> รถก็หยุดให้เรา
Ah, ça c'est Carrefour.
อ่า
Carrefour.
คาฟูห้างคาฟู โอ้โหโอ้โหโอ้โห what this
Huh?
ร้านเพชรร้านพลอย
Oh, what is
<laughs> นั่นน่ะ What
you eat? Pâtisserie?
it
Pâtisserie. The tarte des gâteaux.
เออ
You want more?
No, if it the lighting is a beautiful น่ะ
I look if you have play.
ละ lighting
Ah, yeah. Very nice.
ไฟสวย โคมไฟสวยมากเลยร้านเบเกอรี่ ร้านเบเกอรี่โคมไฟสวย ฮะ เออ beautiful lighting มาดูเค้ก ดูเค้กนะคะ เค้ก
And now is the price from electricity. I don't understand. It's working.
เค้ก เค้ก มีแต่แกคนเดียวเนี่ยคิดไฟสวยมาก โคมไฟสวย อ่ะ หิน <laughs> อันนี้ก็ทำงานแล้ว ดูไฟหาว่าเขาได้จ่ายไหวไหม เขามีธุรกิจเนาะ เขาก็จ่ายไหวอยู่แล้วเนาะ อากาศเย็นนะคะ หนาว แดด
Là, c'est le restaurant où on est allé. Hein?
อืม
C'est ça. Yeah, our restaurant.
เยอะ
Ah, le café de Paris. Ah, it's the name. It's why it was Paris on the wall. Café de Paris.
ใช่ <laughs> อากาศเย็น เดิน
And here they have to
กำลังทำ
clean.
มาเดินฝรั่งเศสอะหนาว เย็นลมแรง <coughs> 20 15 องศานะวันนี้ 15 Maybe museum ชอลุ ย
Yeah, something like that.
I think museum เขาทำปรับปรุงmuseum นี่ไงเนี่ย museum
It was before.
ปรับปรุง
That it was here before.
กำลังปรับปรุง กำลังปรับปรุง ทำ museum เนี่ยกำลังทำตึก ตึกกำลังปรับปรุง เป็น museum เป็นเมืองท่องเที่ยว อันนี้น่าจะเป็นสมัยก่อน น่าจะเป็นเมืองสมัยก่อนเขา มีแต่รูปให้ดูเด้อ เพราะข้างในเขายังไม่เปิด เขายังไม่ได้ทำ เนี่ยเป็น museum อิตาลีชอหลุย
Hein?
อิตาลี
Yeah?
อิตาลี นั่นน่ะ What we visit อะ
Oui.
The
Projet.
from
Projet pour
From Italy
la ville de Valence.
Rome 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 from Rome.
Yeah, we don't get the same house, yeah.
Yeah, it's Italy นี่ไง เนี่ย
Tonton Jean-Baptiste Carpeaux, Mission. Yeah, but this is no, it's a French, huh?
อืม
From France.
นี่ไง มันอิตาลี เนี่ย มีแต่เมือง อันนี้กำลังทำ ต่อไปก็มาเที่ยวได้ อุ้ย ต่อไปก็มาเที่ยวดูได้เนี่ย ข้างในเป็นเมืองจำลอง โอเคนะคะ เนี่ย ต่อไปเข้าไปดูข้างใน เขาต้องเปิด ตอนนี้ยังไม่เปิด เขากำลังปรับปรุง
La place, la place d'Armes,
อ่า
ici,
อ่า
place d'Armes.
โอเคนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย